มีใครจำได้บ้างว่าพีทรู้จักมาท่ามากี่ปีแล้ว
Seven?
เฮ้ย Do you keep counting?
I do. <laughs>
หวานกันคนที่sweet ขนาดนี้เป็นของคุณนะคะ เรารู้จักมาท่ากันมา 7 ปีแล้วทุกคนใช้คำว่าเราเลย เพราะว่าคนดูกับพีทคือรู้จักน้องมา 7 ปีแล้วว่าตั้งแต่วันที่มาท่าพาพวกเราไปทัวร์ Ascot School กัน จากประธานนักเรียนสาวสุดเท่ในวันนั้น สู่ว่าที่ด็อกเตอร์ในวันนี้ เราจะไม่แก่กันได้ยังไง 7 ปีผ่านไปทีมงานให้พวกเรามาลองดูคลิปที่เราเจอกันครั้งแรก ยังไม่ทันเล่นเลยซิ
Oh my god, I was a baby.
Like take these classes as well?
No, not anymore. I'm taking it. Oh my god. Oh. It was the first room we came into and you asked the question. Then I was like, oh my god.
Were you bullshitting?
No, I did take that class. Like, I didn't take it that many times. Oh my god, we can't both say that we didn't do it. Okay, let me just say that I did it.
Oh, look at you.
Oh my god, I look like Harry Styles in there.
Harry Style if he has a sister.
God.
Taking charge, the secret path. This is cool. ชะนีน้อยกรี๊ดตายกันสนั่น
Oh my god.
How could you? In a girls' school.
Right. Yeah, I mean,
Shouting for your teacher.
You have just one life, yeah? And it's just up to you. Oh. Just go for it. It wasn't cheesy, it was wise, it was smart.
It was smart. การมาเรียนที่อังกฤษของมาท่าก็คือเปิดประตูหลายบานมากใครที่อยากมาไปงานนี้ High School and Pathway Education Fair งานแฟร์เรียนต่อมัธยมและปริญญาตรีนะคะ อยากจะไปที่ UK หรือ USA ปรึกษาพูดคุยกับพี่ๆ Go Uni และตัวแทนจากสถาบันได้เลยในงาน วางแผนการเรียนกับพี่ๆ Go Uni นะคะ ทั้งหมดนี้ฟรี 29 มีนาคมนี้นะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปที่ออฟฟิศ Go Uni นะคะ BTS พร้อมพงษ์ตรงข้าม M Sphere เลย